สวัสดีครับวันนี้นะครับ งานโซลาร์เซลล์ครับทีมงาน ไอทีลิงค์ อินเตอร์ซิสเท็ม วันนี้เราจะมาติดตั้ง ชุด 5 กิโลวัตต์ 3 เฟสนะครับ บ้านคุณกุ้งครับผมแม่โจ้ ตอนนี้เรากำลังทำการลำเลียงของขึ้นมานะครับ จากชั้นล่างเลยนะครับ วันนี้อาคาร 4 ชั้นนะครับ ชุด 5 กิโลวัตต์ 3 เฟสชุดนี้นะครับประหยัดค่าไฟสูงสุด 3,500 ถึง 4,000 บาทนะครับ ต่อเดือนครับ วันนี้เป็นหลังคาเมทัลชีทนะครับ ติดตั้งทั้งหมด 12 แผงครับ แผง 540 วัตต์ยี่ห้อ PSI ครับ ตอนนี้ขนราง กับแผ่นไม้ขึ้นมาแล้วนะครับ ตอนนี้เราขนแผ่นไม้ขึ้นมาแล้วนะครับ วาง กันหลังคาชำรุดนะครับ แล้วก็เวลาเดินก็จะได้ ปลอดภัยนะครับ
วาง
ตอนนี้กำลังทำการ ถอดน็อตตัวเดิมออกมานะครับ แล้วก็เราจะทำการใส่ L feed ตัวยึดขารางเข้าไปนะครับ ตอนนี้นะครับเรากำลังจะทำการยึดตัว L feed นะครับ เราก็ต้อง ใส่ PU ลงไปนะครับกันรั่วกันซึมครับ แล้วก็ ยึด L feed ลงไปเลยนะครับ แน่นปึ๊กครับผม ไม่มีรั่วไม่มีซึมครับ ครับทำแบบนี้ทุกตัวเลยนะครับ ตอนนี้เราก็ทำการยึด L-feed เรียบร้อยแล้วนะครับ รอขึ้นรางนะครับ ตอนนี้ครับเรากำลังทำการยึดรางนะครับ กับขา L-feed นะครับ
ก่อนทีมงาน
ครับ
คลังแสง
อุปกรณ์คุณภาพ ตอนนี้เราใส่รางเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะทำการ
ต่อ34
เดินท่อร้อยสายต่อไปครับ
ต่อ34มาแล้วครับผม
ตอนนี้เรากำลังทำการเดินท่อ สำหรับร้อยสาย โซล่าเซลล์นะครับ ตอนนี้ครับเรากำลังทำการเดินท่อร้อยสายนะครับ สายโซล่าเซลล์นะครับ จากบนหลังคานะครับ ตอนนี้นะครับเราก็ทำการเดินท่อร้อยสายนะครับ สำหรับแผงโซลาร์เซลล์นะครับเรียบร้อยนะครับผม เดี๋ยวเราก็ ทำการ ขึ้นแผงโซล่าร์นะครับขั้นตอนต่อไปครับ ตอนนี้เราจะขึ้นแผงโซลาร์เซลล์กันนะครับ PSI ครับส่งถึงที่แล้วครับหน้างาน หลังมอแม่โจ้นะครับ
เอาตังอามลง
บริการ สุดยอดครับ
ไหนยกโป้ ยกโป้มีตังหลัง
ทั้งหมด12แผงนะครับวันนี้
ทางไหนลง
ยังดีเลย ยังดีแต่น้องอามอะเพราะว่าอย่าง
อีสานผมจำมา
<laughs>
ไม่ใช่ครับ
อาคาร4ชั้นนะครับนี้ ดึง แผงขึ้นมานะครับ อาคารสูง4ชั้นนะครับ ต้องวัดแรงดันทุกแผงนะครับ เพื่อความชัวร์นะครับ นะครับ พร้อมจะดึงแล้วครับ ไป แผงหนักประมาณ26กิโลนะครับ ดึงขึ้นมาครับ มาแล้วครับ
หนึ่งสองเออ หนึ่งสองเออ หนึ่งสอง หนึ่งสองเออ
มา หนึ่งสองมาหนึ่งสองเอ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 า เอา
เอาเลยเอาเลย
หนึ่งสองเอา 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 หนึ่งสองเอาหนึ่งสองเอาหนึ่งสองเอา หนึ่งสองเอา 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 หนึ่งสองเอาหนึ่งสองเอาว้าวว้าว
ตอนนี้ครับเรากำลังจะทำการขึ้นแผงนะครับ บนหลังคาเมทัลชีทครับ มา พร้อมแล้วนะครับ
หนึ่งเดี๋ยวหนึ่งสองเอ้า
เออมันต้องมาแกะเชือก
โว้ไปไหนวะ พี่ได้ไปก่อนหมดอ่ะ ตามพี่มา
นี่ครับเราจะเอาขึ้นมาก่อนทั้งหมด12แผงนะครับ
จับละจับไปยัง
หนึ่งสองเอ้า
เออเออไป
ไปห้าวคนไปห้าว ใจมาดี
วันนี้อากาศดีมากครับ ขึ้นแผงตอน 6:45ครับ เย็นสบายครับอย่างนี้ ตอนนี้ขึ้นมา7แผงแล้วนะครับ เหลืออีก5แผงนะครับ นะครับตอนนี้เราก็ทำการขึ้นแผงโซลาร์เซลล์ครบหมดแล้วนะครับทั้ง12แผงนะครับ ต่อวงจรเข้าระบบไปแล้วนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวเราก็จะลงไปทำการ ติดตั้ง ชุดอินเวอร์เตอร์นะครับ ก็ชุดควบคุม ตอนนี้งานบนหลังคาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ครับเราตอกแท่งกาวลงดินไปแล้วนะครับ ถึงขั้นตอนการใส่ one time นะครับหรือ thermowell ครับ ตัวนี้ครับ ครับเราใส่สาย ที่เราเดินไว้นะครับ สายเบอร์10ทองแดงครับผม จากแผงโซลาร์เซลล์ครับ ใส่ไว้ในวันไทม์ครับ แล้วก็ อัดดินลงไปให้แน่นเลยนะครับ ไม่ให้มี รอยรั่วเลยนะครับ นี่ครับตอนนี้เราก็ใส่ตัวจุด ประสานนะครับ เราเทปพันไว้สักหน่อย กันมันกระเด็นออกมานะครับเวลา จุดแล้วติดแล้วนะครับ เราใช้ไฟเย็นนะครับในการจุดนะครับ ประสานแท่งกาวเข้ากับสายกาวนะครับ เพื่อที่เวลามีไฟรั่ว ก็จะได้รั่วลงดินไปเลยนะครับ ป้องกันอุปกรณ์ ของเราได้ ครับเดี๋ยวเราก็รอมันเย็นนะครับ ก็มา ติดตามผลนะครับว่าแท่งกาวกับสายกาวจะประสานกันหรือเปล่านะครับ
เอาเลย
ตอนนี้ครับเรามาตามผลที่เราจุดเมื่อกี้นะครับ ว่าจะติดหรือเปล่า
ดินมันถมนะ
นี่ครับติดแล้วครับ แท่งกาวกับสายกาวนะครับสายทองแดงนะครับกับแท่งกาวนะครับ สารเป็นเนื้อเดียวกันเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ครับ ตอนนี้เราก็ กบได้แล้วครับ เดินสายนะครับ เข้ามาที่ตู้ control ครับ และอินเวอร์เตอร์ครับผม ตอนนี้เราลงมาทำการเดินท่อนะครับเดินสายนะครับเรียบร้อยแล้วครับผม นี่ครับ สาย PV ครับจากแสงโซล่าเซลล์ ครับเข้าอุปกรณ์ป้องกันนะครับ และนี่เข้าชุดอินเวอร์เตอร์นะครับเรียบร้อยแล้วครับ ต่อวงจรไฟฟ้านะครับ เรียบร้อยครับผมใส่เบรกเกอร์ ไว้1ตัวนะครับ สำหรับโซลาร์เซลล์ครับ นี่ครับ เดี๋ยวเราก็จะทำการเปิดระบบนะครับทดสอบระบบกันเลยนะครับ ตอนนี้เปิดระบบแล้วนะครับ ใช้ไฟภายในนะครับตอนนี้เฟส A อยู่ที่4แอมป์นะครับ เฟส B เฟส C ใช้ 0.3 นะครับ เฟส C ไม่ได้ใช้เลยนะครับ ตอนนี้ เครื่องกำลังนับถอยหลังนะครับ เดี๋ยวรอ เครื่องทำงานนะครับ ใกล้จะพร้อมแล้วนะครับ ไปได้ 3,700 วัตต์นะครับ ผลิตไฟได้ 5 แอมป์นะครับโอ้ต่อเฟสนะครับ ตอนนี้นะครับเราก็ทำการติดตั้งระบบโซล่าเซลล์นะครับ5 กิโลวัตต์3เฟสนะครับผมเรียบร้อยครับ บ้านคุณกุ้งนะครับ แม่โจ้ นี่ครับตอนนี้ผลิตไฟได้ครับ 4,580 วัตต์นะครับ ผลิตไฟเต็มที่เลยนะครับ นี่ครับ ประหยัดไฟเฟสละ6แอมป์นะครับ นี่ครับ6แอมป์ก็ประมาณ 1,300 วัตต์นะครับ นี่ครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ หลังจากนี้ เรียบร้อยครับขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามครับ ช่างดอยโซลาร์เซลล์ครับ ทีมงาน ไอทีลิงค์ อินเตอร์ซิสเท็ม สนใจติดต่อ โทรหาได้24ชั่วโมงนะครับ ขอบคุณมากครับขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์ครับผม